การต่อสู้กับชีวิต ต่อสู้กับธุรกิจการงาน เราจะต้องเข้มแข็งจากภายในก่อนนะคะ เมื่อจิตวิญญาณเราเข้มแข็ง มีตัวช่วยที่ดีในการทำสมาธิ ในการทำให้จิตเรานิ่ง เราว่าง งานใหญ่ใจต้องนิ่งค่ะ พลังมือลายมือจักรพรรดิจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราดูแลควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นจุดศูนย์กลางของการตัดสินใจงบประมาณ การลงลายมืออนุมัติของผู้บริหารได้ จุดจุดนั้น คุณจะสามารถเสกสั่งการชี้นิ้วบัญชาการได้ทุกอย่าง โดยใช้ความรักของผู้หญิง จิตจักรวาล ลายมือจักรพรรดิและลายมือหงส์จักรพรรดินี จะไปทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย เรื่องหนักกลายเป็นเรื่องเบา เป็นปกติค่ะ ที่ผู้บริหารระดับสูงจะเข้าพบอาจารย์เพื่อให้เกื้อกูลและชี้แนะแนวทางให้ กดแชร์ กดโอเค คลิปนี้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ด้วยรัก จากอาจารย์เจ้าสัว ขอบคุณค่ะ.